บรูไนหรือ Brunei Darussalam เป็นประเทศที่มีความมั่นคงทั้งในด้านการเมืองและเศรษฐกิจ ซึ่งรายได้หลักของบรูไนมาจากการผลิตน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ โดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติที่สามารถผลิตได้มากเป็นอันดับที่ สี่ ของโลก บรูไนส่งออกน้ำมันและก๊าซธรรมชาติกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกทั้งหมด รายได้จากการส่งออกน้ำมันดังกล่าวนำไปลงทุนในต่างประเทศ หรือร่วมลงทุนกับต่างประเทศ ด้วยเหตุนี้ทำให้บรูไนมีดุลการค้าเกินดุลมาโดยตลอด รัฐบาลบรูไนวางนโยบายปรับเปลี่ยนและปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น โดยเปลี่ยนแปลงจากเศรษฐกิจพึ่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเป็นหลักไปสู่เศรษฐกิจที่มีความหลากหลาย โดยให้กระจายในหลายภาคส่วน เช่น การท่องเที่ยว การขนส่ง การบริการด้านการเงิน การพัฒนาที่เกี่ยวเนื่องกับน้ำมันและก๊าซต่างๆ ท่าเรือและอุตสาหกรรม และส่งเสริมเกษตรกรรม การผลิตอาหารเพื่อพึ่งพาตนเอง ตามแผนพัฒนาระยะยาว Brunei Vision สองพันสามสิบห้า สิ่งที่เป็นจุดเด่นที่น่าสนใจในการค้าการลงทุนในบรูไนคือ รัฐบาลพยายามที่จะผลักดันให้เกิดความหลากหลายทางเศรษฐกิจทำให้มีความต้องการสินค้าและบริการ ทั้งสำหรับการพัฒนาสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน และการพัฒนาธุรกิจการค้าด้านต่างๆ เช่น การค้าปลีกและค้าส่ง การก่อสร้าง และการขนส่งคมนาคม รัฐบาลบรูไนจึงมีนโยบายส่งเสริมการลงทุนในประเทศอย่างต่อเนื่อง ให้สิทธิพิเศษแก่ประเทศสมาชิกอาเซียนภายใต้ ซี อี พี ที ด้วยการลดอัตราภาษีนำเข้าเหลือ ศูนย์ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนด้านสาธารณูปโภคพื้นฐานและการหาตลาดรวมถึงการให้กู้ยืมเงินทุนเพื่อการลงทุนและงดเว้นภาษีบรูไนเป็นประเทศที่มีประชากรรายได้สูง มีกำลังซื้อสูง และมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ มีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีสูงถึง สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐต่อหัว บรูไนมีการนำเข้าอาหารราว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีความต้องการนำเข้าสินค้าเกษตรปริมาณสูง เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการบริโภคภายในประเทศ เช่น ข้าว ผัก และผลไม้ รวมถึงเนื้อสัตว์เส้นทางคมนาคมโลจิสติก ปัจจุบันบรูไนยังไม่มีเมืองท่า หรือสนามบินที่เป็นจุดศูนย์กลางในระดับภูมิภาค ทั้งนี้เนื่องจากปริมาณการค้าและการลงทุน รวมทั้งความเชื่อมโยงกับประเทศอื่นๆ ยังมีไม่มากนัก แต่อย่างไรก็ตาม ภายใต้กรอบความร่วมมือระดับภูมิภาค ที่เรียกว่า บี เอ็ม พี อากา ซึ่งย่อมาจากบรูไน อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ East Asia Growth Area บรูไนวางตำแหน่งของตนเองเป็นจุดศูนย์กลางของกลุ่มประเทศอาเซียนที่อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก และนั่นเป็นหนึ่งในโครงการเมกะโปรเจกต์ของบรูไนในการสร้างสาธารณูปโภคและสิ่งอำนวยความสะดวกทางด้านคมนาคม ขนส่งและโลจิสติก บรูไนมีประชากร ศูนย์จุดสี่ ล้านคน มีรายได้ประชาชาติต่อหัว สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบแปดจุดแปด ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี สิบหกจุดแปด พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ และมีการขยายตัวของ จี ดี พี ร้อยละ ห้าจุดสาม ชาวบรูไนมีรายได้ประชากรต่อหัวสูงเป็นอันดับที่สองของกลุ่มอาเซียน มีรายได้เฉลี่ยต่อหัว ซึ่งสูงกว่ารายได้ต่อหัวของคนไทยถึงกว่า ห้า เท่า มีจำนวนประชากรในวัยทำงานมากถึงราว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด ซึ่งนับเป็นกลุ่มผู้บริโภคที่มีรายได้ และกำลังซื้อจากการจับจ่ายใช้สอยสินค้าและบริการต่างๆ รวมทั้งยังเป็นกลุ่มที่มีแนวโน้มตอบสนองต่อกลยุทธ์ทางการตลาดได้เป็นอย่างดีอีกด้วย สะท้อนให้เห็นถึงกำลังซื้อจำนวนมากของผู้บริโภคชาวบรูไนซึ่งเป็นตลาดหนึ่งที่มีศักยภาพและโอกาสสำหรับสินค้าไทยชาวบรูไนส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษได้ และมีการศึกษาในระดับค่อนข้างสูง ด้วยอัตราการรู้หนังสือราวร้อยละ เก้าสิบห้า ชาวบรูไนร้อยละ หกสิบหก นับถือศาสนาอิสลามอย่างเคร่งครัด และให้ความสำคัญกับคุณภาพสินค้ามาก ความต้องการอาหารสุขภาพมีแนวโน้มค่อยๆขยายตัวเพิ่มขึ้น เนื่องจากความใส่ใจด้านสุขภาพ การร่วมทุนกับนักลงทุนท้องถิ่นของบรูไนจะช่วยสร้างความสามารถในการเข้าถึงตลาดบรูไนได้มากขึ้น อย่างไรก็ดี ควรศึกษาผู้ร่วมลงทุนโดยละเอียดก่อนตัดสินใจร่วมทุน สำหรับการเจรจาธุรกิจกับชาวบรูไนส่วนใหญ่ต้องมีการพบปะกันมากกว่าหนึ่งครั้ง เนื่องจากวัฒนธรรมการเจรจาธุรกิจของชาวบรูไนคล้ายคลึงกับนักธุรกิจในอาเซียน คือเน้นการสร้างมิตรภาพและความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล มากกว่าเน้นให้เกิดธุรกิจเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้การทำความเข้าใจประเพณีและหลักปฏิบัติตามหลักศาสนาอิสลามมีความสำคัญอย่างยิ่ง ปัจจุบันการลงทุนของธุรกิจไทยในบรูไนยังมีค่อนข้างน้อย อย่างไรก็ตาม การวางนโยบายปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศให้มีความหลากหลายมาก จะเอื้อโอกาสทางการค้าการลงทุนแก่ไทยในบรูไนในสาขาต่างๆ อาทิ ธุรกิจอาหาร อุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร โดยเฉพาะอาหารฮาลาล เนื่องจากบรูไนต้องพึ่งพานำเข้าสินค้าอาหารจากต่างประเทศเป็นหลัก ซึ่งผู้ประกอบการควรเคร่งครัดและใส่ใจในมาตรฐาน และถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลาม และต้องขออนุญาตติดตราอาหารฮาลาลจากทางการบรูไนเพื่อสร้างความไว้วางใจในแบรนด์สินค้าไทย ธุรกิจปิโตรเคมี การผลิตปิโตรเลียมขั้นปลายน้ำ อุตสาหกรรมเคมีภัณฑ์ ซึ่งถือเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้แก่อุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพในบรูไนธุรกิจก่อสร้าง บรูไนมีการดำเนินโครงการก่อสร้างมากมาย ทั้งในภาคอุตสาหกรรม และโครงสร้างพื้นฐาน นักธุรกิจไทยสามารถเข้าร่วมบริการรับเหมาก่อสร้างหรือสถาปนิก รัฐบาลบรูไนให้ความสำคัญกับการลงทุนจากต่างประเทศค่อนข้างมาก จากนโยบายด้านการลงทุนที่ค่อนข้างเปิดกว้างและเสรี นักลงทุนต่างชาติสามารถลงทุนและถือหุ้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเกือบทุกสาขา ยกเว้นกิจการด้านความมั่นคงทางอาหารและกิจการที่ต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติภายในประเทศ อาทิ เกษตรกรรม ประมง และแปรรูปอาหาร จะต้องมีนักลงทุนท้องถิ่นถือหุ้นด้วยอย่างน้อย ร้อยละสามสิบ มีการให้สิทธิพิเศษทางภาษี รวมทั้งการปรับลดอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีการให้สิทธิพิเศษทางภาษีในโครงการผู้บุกเบิก บริษัทจะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล โดยปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับบริษัทที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้านน้ำมันนานถึง แปด ปี และได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้าเครื่องจักรอุปกรณ์ที่ใช้ในโรงงาน เพื่อดึงดูดนักลงทุนต่างชาติให้เข้ามาลงทุนในบรูไนบรูไนเป็นคู่ค้าอันดับที่ เก้า ของไทยในอาเซียน การค้าของไทยกับบรูไนในระยะ ห้า ปีที่ผ่านมา สำหรับการค้าระหว่างไทยบรูไนนั้น ไทยมักจะเป็นฝ่ายเสียดุลการค้าเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากสินค้าหลักที่ไทยนำเข้าจากบรูไนคือน้ำมันดิบ โดยมูลค่าการค้ารวมช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน เพิ่มขึ้น สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สินค้าส่งออก ห้า อันดับแรกของไทยไปบรูไน หนึ่ง ข้าว สอง รถยนต์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ สาม ปูนซีเมนต์ สี่ ผลิตภัณฑ์ยาง ห้า เครื่องจักรกลและส่วนประกอบ สินค้านำเข้า ห้า อันดับแรกของไทยจากบรูไน หนึ่ง น้ำมันดิบ สอง เคมีภัณฑ์ สาม เหล็ก เหล็กกล้า และผลิตภัณฑ์ สี่ สัตว์น้ำสด แช่เย็น แช่แข็ง แปรรูป ห้า สินแร่โลหะอื่นๆ ความร่วมมือทางเศรษฐกิจด้านการค้าระหว่างไทยกับบรูไนในปัจจุบันยังมีไม่มากนักเมื่อเทียบกับสมาชิกอาเซียนอื่นๆ อย่างไรก็ตาม การที่บรูไนพยายามที่วางนโยบายสู่เศรษฐกิจที่หลากหลายในอนาคต ก็จะเป็นโอกาสที่ให้ไทยสามารถที่จะป้อนสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องแก่บรูไนได้มากขึ้นต่อไป